さよならさよなら而為何心中總有情義在？
หลี่หมิงได้ชื่อว่าเป็นจตุรเทพที่หล่อล่ำสูงยาวเขาดี และมีใบหน้าที่งดงามราวรูปปั้น เวลาอยู่บนเวทีพร้อมกันทั้งสี่จตุรเทพ เขาจะดูโดดเด่นที่สุด เพราะเขาสูงกว่าคนอื่นนั่นเอง คือสูงถึง 180 เซนติเมตร ไม่นับกับการที่ชอบเล่นหนังโรแมนติก ที่ทำให้สาวๆจิกหมอนกันมานับไม่ถ้วน แต่ใครจะรู้บ้างว่ากว่าจะมาถึงจุดสูงสุดของความเป็นซูเปอร์สตาร์เขาก็เคยดิ้นรนไขว่คว้า และล้มลุกคลุกคลานมาไม่น้อยกว่าใครหน้าไหน ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวของหนุ่มปักกิ่งคนนี้ที่เราอาจไม่เคยรู้ เช่น เขาก็เคยถูกทีวีบีดองเค็มมาเหมือนกัน และแม้จะทั้งหล่อทั้งเสียงดี แต่ก็เคยถูกปฏิเสธจากสถานีโทรทัศน์และค่ายเพลงมาแล้ว รวมถึงการที่เขาเป็นตัวเลือกแรกที่จะมารับบทหลี่มู่ไป ในหนังพยัคฆ์ระห่ำมังกรผยองโลก แต่ด้วยเพราะติดสัญญาโฆษณาเขาจึงไม่สามารถโกนหัวทรงแมนจูได้ สุดท้ายโจหวนฟ้าจึงมาเสียบแทน และหนังก็ดังถล่มทลายไปทั่วโลก วันนี้อาจจะเจาะลึกเรื่องราวของชีวิตเขาในอีกหลาย ๆ แง่มุม ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนจตุรเทพหน้าหยกจากปักกิ่งที่ชื่อหลี่หมิงครับ หลี่หมิง หรือลีออนไหล หรือที่ชาวฮ่องกงออกเสียงว่าไหลหมิง นักร้องนักแสดงผู้ได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพของฮ่องกงยุค 90 ชื่อหลี่หมิงของเขามีความหมายแปลเป็นไทยว่ารุ่งอรุณ เกิดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ปี 1966 ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ปัจจุบันอายุ 54 ปี พ่อกับแม่ของเขาได้หย่าขาดจากกันในตอนที่เขาอายุได้ 4 ขวบ เขาได้อยู่ภายใต้การปกครองของพ่อ และได้พากันอพยพมาอยู่ฮ่องกง ในตอนที่อายุได้ 15 ปี พ่อของเขาได้ส่งให้เขาไปเรียนในระดับ high school ที่ประเทศอังกฤษ แต่ก็ต้องกลับมาฮ่องกงเมื่อตอนอายุ 18 ปี เพราะปัญหาทางด้านสุขภาพ เลยไม่ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เขาเริ่มต้นชีวิตการทำงานในฮ่องกงด้วยการเป็นพนักงานขายในบริษัทโทรศัพท์มือถือ ต่อมาได้พบกับแมวมองที่เห็นแววในความหล่อเหลาของเขา จึงได้ชักชวนให้ไปเล่นเป็นตัวประกอบในหนังมากมายหลายเรื่อง ก่อนที่จะไปสมัครเป็นนักเรียนการแสดงของ ATV รุ่นเดียวกันกับจางเหมียน แต่กลับสอบ final ไม่ผ่าน เขาจึงไม่ได้รับใบประกาศนียบัตรจากช่อง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้บนเส้นทางสายบันเทิง เขาได้ไปสมัครเข้าเรียนที่สถาบันสอนศิลปะการแสดงของฮ่องกง แต่ก็ถูกปฏิเสธเช่นเดิม ทำให้เขารู้สึกท้อไปไม่น้อย หล่อ perfect ขนาดนี้ยังถูกปัดตกยังไม่มีเยื่อใยเลยคิดดู เขาได้ฮึดสู้อีกครั้งด้วยการเข้าร่วมประกวดร้องเพลงในรายการ The New Talent Singing Awards ของ TVB ในปี 1986 ซึ่งก็ทำได้แค่เพียงรองชนะเลิศอันดับ 2 เท่านั้น แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาและโดดเด่นกว่าใครบนเวทีทำให้ไปเข้าตาของผู้บริหาร TVB จึงได้ชักชวนให้เขาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของช่อง ชีวิตในวงการของเขาจึงเริ่มต้นขึ้นณจุดนั้น ผลงานซีรีส์ แต่เนื่องจากเขาไม่เคยผ่านการเรียนการแสดงใดๆมาก่อน ทางช่องเลยให้เขาไปชิมลางกับหนัง telemovie ความยาวแค่1ชั่วโมง เรื่องสายรักสายสัมพันธ์ 1986 และเป็นดารารับเชิญในซิทคอมดังของช่องชีวิตคนเมืองในปีเดียวกัน เพื่อเป็นการฝึกฝนฝีมือก่อนที่จะรับบทใหญ่ในอนาคต หลี่หมิงได้รับบทนำอย่างเต็มตัว ด้วยการไปเล่นเป็นตัวร้ายประกบกับหลินจุนเสียน ในซีรีส์ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย 1987 ซึ่งเป็นเพียงละครคั่นเวลาฟอร์มเล็กๆ แต่มันกลับฮิตอย่างถล่มทลายทำให้เขากับหลินจุนเสียนได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว แม้จะแจ้งเกิดแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้เป็นพระเอกในทันที ยังต้องเล่นบทพระรองประกบเย่นตาหัว ชีเหมยเจินและลอหุยเจียน ในซีรีส์ทำไมเป็นแค่เพื่อน 1988 และยังได้เล่น telemovie ความยาวแค่ 53 นาที เรื่องคู่รักมฤตยูอีกด้วย เมื่อได้ผลตอบรับที่ดีจากผู้ชม จากผลงานสมทบลองเชิงในหลาย ๆ เรื่อง ทางช่องจึงได้ผลักดันให้เขารับบทพระเอกเต็มตัว ในซีรีส์ศึกชิงบัลลังก์ 1988 ประกบเศร้าเหมยฉี แต่แล้วในขณะที่หน้าที่การงานกำลังไปได้สวย เขาก็เกิดปัญหาด้านสุขภาพอีกครั้งทำให้เข้ามากองถ่ายสายอยู่เสมอ เลยทำให้เพื่อนร่วมงานไม่พอใจ พากันร้องเรียนไปยังผู้บริหาร เขาจึงโดน TVB ทำในสิ่งที่ทางช่องถนัด นั่นก็คือการแช่เย็นเขาถึง 6 เดือน เพื่อเป็นการสั่งสอนทำให้ซีรีส์เรื่องต่อมา จอมทัพจิ้นบุญกง 1989 ที่เขาเล่นเป็นพระเอกประกบเศร้าเหมยฉีอีกครั้ง ถูกดองไม่ให้ออกอากาศในฮ่องกง แต่เมื่อไปฉายในตลาดต่างประเทศ เช่นสิงคโปร์กับมาเลเซีย กลับได้รับผลตอบรับที่ดีเยี่ยม ในระหว่างที่เขาถูก TVB ดองเค็มอยู่นี้ เขาก็ได้รับการติดต่อจากสถานีโทรทัศน์ CCTV ไต้หวันให้ไปรับบทนำในซีรีส์พายุแห่งชีวิต 1990 ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างสูงเช่นกัน เมื่อเขากลับมา TVB อีกครั้ง เขาก็ได้รับการสนับสนุนจากช่องด้วยการให้เล่นซีรีส์ดังๆ อย่าง กลับเมืองจีนดีกว่า 1989 ประกบหลีเหมยเสียน และโจเสวียนนักร้องเสียงทอง 1989 ประกบนักแสดงสาวหน้าใหม่ไฟแรงเฉินสงหลิง ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเขายิ่งโด่งดังมากขึ้น แต่ผลงานที่ทำให้เขากลายเป็นพระเอกซุปเปอร์สตาร์ได้อย่างแท้จริง ก็คือซีรีส์สุดฮิตของ TVB มรสุมสายเลือด 1990 ที่เขาได้เชือดเฉือนบทบาทกับหลิวชิงหวินอย่างสุดเข้มข้นทำให้เขากลายเป็นพระเอกขวัญใจผู้ชมไปในทันที และเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคทองที่แท้จริงของเขา ผลงานซีรีส์เรื่องต่อมา ย้อนรักรอยอดีต 1990 ที่ทำให้เขาได้พบกับนางเอกที่จะกลายเป็นคู่ขวัญบนจอ โจไห่เมยซึ่งได้เล่นซีรีส์ประกบกันบ่อยมาก โดยเฉพาะซีรีส์ที่ดังระเบิดทั้งหนังทั้งเพลง อย่างเพื่อนรักเพื่อนแค้น 1991 จนทำให้แฟนๆ ต่างก็พากันเชียร์ให้พวกเขาคบกันจริงๆ นอกจอ แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้ยั่งยืนในแบบที่แฟนๆ คาดหวัง หลังจากนี้แล้วผลงานด้านเพลงของเขาก็ได้โดดเด่นขึ้นเป็นอย่างมาก จากการเข้าร่วมกลุ่มสี่จตุรเทพทำให้เขาต้องลดผลงานทางด้านซีรีส์ไปโดยปริยาย โดยเขาได้มีผลงานซีรีส์ที่เป็นที่จดจำของคนดูทั่วโลก เพราะเป็นการเล่นประกบกับนางเอกสาวสวยถึง 4 คน คือหลี่เจียซิน จูอิน หงซิน และหวังเฟย แต่ตัวซีรีส์กลับไม่ประสบความสำเร็จนัก เนื่องจากบทที่ไม่ส่งเอาเสียเลย เขาจึงหันไปเอาดีทางด้านเพลงและหนังใหญ่แทน แต่ก็มีผลงานส่งท้ายกับ TVB สวัสดีคุณครู 1994 เป็นซีรีส์เรื่องสุดท้ายในยุคนั้น จะอย่างไรก็ดี หลังจากที่ห่างหายไปนานถึง 24 ปี เขาก็ได้หวนคืนสู่วงการจอแก้วอีกครั้งในปี 2018 กับซีรีส์สยบฟ้าพิชิตปฐพีและเทพบุตรล่าล้างทรชน ซึ่งเป็นผลงานการสร้างจากจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งสองเรื่อง ซึ่งจะว่าไปแล้ว ผลงานซีรีส์ของเขาทั้งหมดก็ไม่ได้มีมากมายอะไรนัก เกือบ 30 ปีในวงการ เขามีผลงานซีรีส์เพียงแค่ 17 เรื่องเท่านั้น ผลงานภาพยนตร์ เช่นเดียวกับผลงานภาพยนตร์ที่เขาก็ไม่ได้มีผลงานแสดงมากมายอะไรนัก ถ้าเทียบกับเพื่อนนักแสดงจตุรเทพคนอื่นๆ อย่างหลิวเต๋อหัว กัวฟู่เฉิง หรือจางเซี่ยโหยวที่แต่ละคนมีผลงานภาพยนตร์นับร้อยเรื่อง แต่เขากลับมีผลงานหนังจอใหญ่ในเครดิตแค่เพียง 46 เรื่องเท่านั้น โดยเขาได้เปิดตัวในวงการหนังจอใหญ่ ด้วยการไปรับบทสมทบให้กับปอมซ่าและตงเปียว ในหนังตลกของปี 1987 Mr. Handsome และได้เป็นพระเอกในหนังดังๆหลายเรื่องในยุคนั้น เช่น ถ้าเองเก่งก็เอาเธอไป 1992 มังกรขันจอหว่อภาค 2 1992 เมืองหน้าขนใครจะทำให้มันเกลี้ยง 1992 ขบวนคาดไม่นับญาติ 1992 และจิ้งจอกภูเขาหิมะ 1992 เป็นต้น โดยเป็นการรับงานหนังควบคู่ไปกับการเล่นซีรีส์ให้กับ TVB แต่ยุคทองบนจอใหญ่ของเขาจริงๆ น่าจะเป็นหลังจากที่เขาได้ออกจาก TVB แล้วในปี 1994 และได้มุ่งเน้นไปที่การเล่นหนังใหญ่กับการร้องเพลงอย่างเป็นจริงเป็นจัง และงดรับเล่นซีรีส์อย่างสิ้นเชิง โดยเขาได้ประเดิมผลงานบนจอใหญ่หลังจากที่หมดสัญญากับ TVB ด้วยการเล่นประกบกับนางเอกชื่อดังแห่งยุค อูเชียนเหลียน ในหนังผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะภาคพิเศษ 1994 ต่อด้วยการประกบหลี่เจียซิน ทาเคชิ คเนชิโร่ ม่อเหวินเหวย และหยางไฉหนี ในหนังแอคชั่นของหว่องกาไว นักฆ่าตาชั้นเดียว 1995 ก่อนที่จะมาพีคสุดในหนังรักในตำนานตลอดกาลอย่างเทียนมีมี่ 3,650 วันรักเธอคนเดียว 1996 ที่ยังอยู่ในความทรงจำของผู้ชมมาจนถึงปัจจุบัน คนตัดคนภาคพิเศษ ตอนกำเนิดเกาจิ้ง 1997 และหนังรักในดวงใจของแอด City of Glass มากกว่าคำว่ารัก 1998 อารมณ์ อาถรรพ์อาฆาต ปี 2002 ปิดตำนานสองคนสองคม ปี 2003 เจ็ดกระบี่เทวดา ปี 2005 จอมใจบัลลังก์เลือด ปี 2008 และมาเล่นบทรับเชิญสุดเท่ที่แม้จะออกจอไม่มาก แต่พิฆาตทุกคนบนจออย่างกินขาด กับบทยอดยุทธจักรขอทาน ในหนังห้าพยัคฆ์พิทักษ์สุญญเซนปี 2008 หลังจากนั้นเป็นต้นมา ดูเหมือนว่าเส้นทางในวงการภาพยนตร์ของเขาจะเข้าสู่ช่วงขาลง แม้จะยังมีหนังเล่นมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนที่จะโดดเด่นได้เท่ากับเทียนมีมี่หรือ City of Glass ได้อีก โดยหนังเด่นๆของเขาในช่วงยุคหลังทศวรรษที่ 2010 เป็นต้นมา ก็มีอาทิเช่น การไปไว้หนวดไว้เคราและทำหน้าเคร่งขรึมตลอดเรื่องในหนังแอคชั่นมันส์เดือด ถอดสลักปล้น คนกระแทกมังกร 2010 รับบทหลิวปังในหนังมหากาพย์ย้อนยุค ช่อปาอ๋องศึกแผ่นดินไม่สิ้นแขน 2011 หยางกุ้ยเฟย สนมเอกสถานแผ่นดิน 2015 Wild Wall 2018 ซึ่งเขาทั้งกำกับและนำแสดง แต่ก็ล้มเหลวทางด้านรายได้อย่างสิ้นเชิง และเขามีหนัง Old Men 2019 เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายในเครดิต จะเห็นได้ว่าหนังช่วงหลังๆของเขาจะเป็นหนังที่สร้างในจีนแผ่นดินใหญ่เป็นหลัก และแทบไม่ได้ฉายในบ้านเราเลย หนังหลายๆเรื่องของเขา ผู้ชมบ้านเราจึงอาจไม่เคยได้ดู ไม่รู้จัก หรือไม่แม้แต่จะเคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำผลงานเพลง ต่างจากงานทางด้านเพลงที่เขายังมีผลงานมาจนถึงปัจจุบัน โดยล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมานี่เอง ที่เขาได้จัดคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงคอลอสเซียมถึง 9 รอบ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเส้นทางในวงการมือถือไมค์ไฟสองหน้าของเขาจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ตรงกันข้ามมันกลับล้มลุกคลุกคลาน และต้องฝ่าฟันอย่างแสนสาหัสกว่าที่จะมีที่ยืนที่มั่นคงในวงการเพลง แม้เขาจะมีเสียงร้องที่ดีและทรงพลังขนาดไหนก็ตาม โดยหลังจากที่เขาได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดร้องเพลง New Talent Singing Award 1986 แล้ว เขาก็ได้เซ็นสัญญากับ Capital Artist ค่ายเพลงชื่อดังของฮ่องกง แต่กลับไม่ได้ออกผลงานใดๆเลย ตลอด 4 ปีที่เขามีสัญญาอยู่ที่นั่น จนเมื่อเขาได้ออกมาและได้เซ็นสัญญากับโพลีแกรมฮ่องกง และได้ออกอัลบั้มเดบิวต์ Leon ในปี 1990 ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และโด่งดังกับอีกหลายๆอัลบั้มต่อจากนั้น ดังจนถึงขั้นได้เป็นศิลปินจากฮ่องกงคนแรกที่มีเพลงฮิตติดอันดับในวงการเคป๊อปของเกาหลีเลยทีเดียว จากเพลง After Loving You 1998 ซึ่งเป็นซิงเกิลภาษาเกาหลีของเขา และยิ่งโด่งดังมากขึ้นเมื่อเขาได้ถูกจัดเข้ารวมอยู่ในกลุ่ม 4 จตุรเทพของฮ่องกง ซึ่งเป็นตำนานตลอดกาลในจักรวาลแคนโตป๊อปที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ส่วนในบ้านเรานั้นจะคุ้นหูกับเพลงของเขา ซึ่งเป็นเพลงธีมประกอบของซีรีส์ดังๆของ TVB มากกว่า เช่นมรสุมสายเลือด เพื่อนรักเพื่อนแค้น และเพลงจากหนัง City of Glass เป็นต้น
但願在午夜陶醉，已消失的片段，多么想用说话留住你。你竟带着爱，在我梦魂外，临离别的浪漫，却又来得太慢。 Try to remember the kind of September，多得这雨势，将烟花扑毁。
เส้นทางแห่งความรัก แม้ว่าหลี่หมิงจะมีรูปกายที่หล่อเหลาสมบูรณ์แบบ และมีบทบาทที่สุดแสนจะโรแมนติก ชวนให้สาวๆพากันจิกหมอนจากหนังหลายๆเรื่อง แต่ในชีวิตจริงนั้นพ่อเทพบุตรของเรากลับล้มเหลวกับความรัก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างชวนให้น่าสงสัยว่า เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยยากมากๆคนหนึ่ง ถึงได้รักๆเลิกๆเป็นว่าเล่นแบบนี้ เส้นทางแห่งความรักของเขาน่าจะเริ่มต้นจากข่าวคราวซุบซิบเรื่องการเป็นคู่จิ้นกับโจไห่เมยในช่วงเข้าวงการใหม่ๆ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความรักครั้งที่สองซึ่งกลายเป็นบาดแผลทางใจที่ยากจะลืมเลือนของเขา กับการคบหากับซูฉีเป็นเวลายาวนานถึง 7 ปี หลังจากที่พบรักกันในกองถ่ายหนัง City of Glass ในปี 1997 ก่อนที่จะต้องเลิกกันไปด้วยหัวใจที่แหลกสลายในปี 2004 เนื่องจากถูกกีดกันอย่างหนักจากครอบครัวของฝ่ายชายที่รับไม่ได้กับอดีตของฝ่ายหญิง ซึ่งเคยถ่ายแบบและเล่นหนังโป๊มาก่อน ถัดจากนั้นมาอีก 4 ปี เขาก็ได้แอบแต่งงานกับซูเปอร์โมเดลของฮ่องกง เกลล็อกที่วินคาสิโนในลาสเวกัส แต่ทุกอย่างก็จบลงในอีก 4 ปีให้หลัง เมื่อเขากับอดีตภรรยาได้ออกมาประกาศถึงการหย่าร้างในเดือนตุลาคมปี 2012 โดยให้เหตุผลในการแยกทางว่าเพราะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ห่างหายจากเรื่องรักเรื่องใคร่ไปถึง 5 ปี ในปี 2017 ก็มีข่าวลือว่าเขาได้ก่อความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ช่วยสาวที่ทำงานในบริษัทเพลงของเขา ชานเหวงยี ซึ่งมีอายุน้อยกว่าเขาถึง 19 ปี และผ่านการหย่าร้างมาเช่นกัน จึงอาจมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นพิเศษ และด้วยความสนิทชิดใกล้ จึงได้เผลอกายเผลอใจให้กัน โดยที่ไม่ทันรู้ตัว เพราะหลังจากนั้นอีกไม่นานในเดือนเมษายนของปี 2018 อายีก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวที่น่ารักให้กับเขา ข่าวว่าป้าป๋าหลี่หมิงหลงลูกสาวตัวน้อยคนนี้มาก ถึงขั้นฝากเงินไว้ให้เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเธอถึง 40 ล้านหยวน แม้ว่าเธอเพิ่งจะมีอายุได้แค่ 14 เดือนเท่านั้น หวังว่านี่จะเป็นความรักครั้งสุดท้าย ที่จะเป็นที่พักพิงทางใจให้กับเทพบุตรจตุรเทพของเรา ตราบจนชีวิตจะหาไม่นะ ปัจจุบันหลี่หมิงในวัย 54 ปี ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง ทั้งของฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งนอกจากการร้องเพลงและการแสดงภาพยนตร์แล้ว เขายังได้ก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตัวเอง ชื่อ A Music ตั้งแต่ปี 2004 มาจนถึงปัจจุบัน โดยมีศิลปินของค่าย เช่น แจนิสมัน อาริฟ รามาน และหยางเชี่ยนหัวเป็นต้น หลี่หมิง ถือเป็นนักร้องนักแสดงที่มั่งคั่งคนหนึ่งของวงการบันเทิงฮ่องกง เขาได้รับการประเมินในปี 2021 ว่า มีสินทรัพย์รวมทั้งหมดกว่า 50 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของจตุรเทพที่หล่อ สูง และหน้าตาดีที่สุดของกลุ่ม จตุรเทพจากปักกิ่งที่มีชื่อว่าหลี่หมิง